เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามารับชมเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ หลายท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพูดเสมอนะครับครูโด่งจะนำเสนอในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับ นักสะสมก็จะมีมุมมองที่อาจจะแตกต่างจากพ่อค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อบ้าง หรือว่าคนที่มีเหรียญต้องการจะจำหน่ายบ้างก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกัน คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งแนะนำอย่างสุดซึ้งแบบอย่างสุดหัวใจเลยนะครับ ถึงสามเหรียญสามพศนี้ครูโด่งแนะนำนะครับ ใครเจอถ้าพอมีกำลังเก็บได้ก็เก็บนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังพอมีให้เห็นในระบบหมุนเวียน เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับครูโด่งมั่นใจเก็บก่อนก็มีโอกาสก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ยังพอมีให้เห็นในระบบหมุนเวียน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงเป็นเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ทั้งสามเหรียญสามพศนี้ใช้คำว่าวันหน้าครูโด่งเชื่อว่ามีโอกาสที่ราคาจะเกินหน้าเหรียญแน่นอน เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ ทั้งสามเหรียญสามพศนี้จะไม่โฟกัสนะครับจำนวนการผลิตเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ด้านหน้าเป็นไงด้านหลังเป็นยังไงเอามาแบบให้จะๆเลยเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพี่น้องเสียเวลา เหรียญแรกนี่ครับผมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ ห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบเอ็ด ทั้งสามเหรียญสามพศนี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับ วันหน้ามีราคาแน่นอนถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่แต่ถามว่าวันนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญไหม ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญแต่เป็นเหรียญที่มีความสำคัญ แล้วก็วันหน้ายังไงก็มีราคานะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดู ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเหรียญที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับเหรียญนี้พศนี้ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเหรียญสิบ บาทปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้า ปีสุดท้ายนะครับในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า สองปีพศมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ เหรียญที่สามคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบ สามเหรียญสามพศนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับตอนที่ออกมาใหม่ๆครูโด่งแนะนำนะครับว่าให้เก็บเหรียญใหม่ๆเอาไว้ ตอนนี้เหรียญใหม่ๆก็พอที่จะมีราคาซื้อขายกันบ้างนะครับแบบปะปายเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เหรียญทั้งสามเหรียญสามพศนี้ ยังมีให้เห็นในระบบหมุนเวียน นี่ครับผมสามเหรียญสามพศนะ ครูโด่งอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เก็บนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะเห็นนะครับว่าครูโด่งจะให้เก็บของใกล้ตัวก่อนเก็บของใกล้ตัวเก็บเหรียญใกล้ตัวหรือว่าใครชอบสะสมสแตมป์ ก็ว่าไปใครชอบสะสมนาฬิกา จีช็อค อะไรก็ว่าไป เหรียญและธนบัตรก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ถ้ามีโอกาสเก็บได้ก็เก็บนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ เนี่ยครูโด่งพูดเสมอเนี่ยสามเหรียญเนี่ยเก็บเอาไว้สามสิบบาทปีหน้าไม่ใช่ลดเหลือยี่สิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนะครับสามเหรียญเนี่ย ก็มีแต่ราคาจะสูงขึ้นยิ่งหาได้ยาก ก็จะยิ่งมีราคาเกินหน้าเหรียญสามเหรียญสามพศนี่ครูโด่งอยากแนะนำให้สุดซึ้งเลยมีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับก็ไม่ต่างจากเหรียญสิบบาทนี่พศนี้ปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ครูโด่งเคยแนะนำนะครับถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับตอนที่แนะนำใหม่ๆก็โดนคอมเมนต์เยอะปัจจุบันก็ปีสี่สิบเอ็ดก็หลักร้อยแล้ว ก็ลองลองดูนะครับใครมีโอกาสเก็บได้ก็เก็บนะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับยังไงก็มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.